ไม่หยังคะ
แม่มฉันอยู่ท่ามกลางอะไรกันนี่ ข้างนี้เป็นหมุนป้ามาตั้งใส่อยู่หัวมันมีแต่หญ้าแท้ นี่แม่
เล่านางอยู่ใต้กกสากใบสากได้โลนใส่หัวเล่า
ก็เป็นหมุนไปหากินหญ้ากินเปี้ยนมาแต่ให้หน้าคุณตี
มวนไปพุ่นละเป็นกล้วยเนาะ
โอ้ตายห่า
ไถหน้ากับบักท่องของก็แล้วหวังหัน
เจ้า อันนี้มันให้ตรีมหยังนี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันให้ตรีมหยังค่ะ
เฮ็ดอะไรก็ได้ตัวน้องเมียหัวหน้าแม่เนาะ
เมียไผเมียบอดหนูตี
ให้ใครตายเลยค่ะก็จะเป็นเมียไม่ยี่นูนะคะ
เอา
เอาจักแล้ว
นี่แหละค่ะสาวจงอางข้างสอดแจงหมอลำเสียงวิหคเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ
ลูกไผ่ไปนี่หอยมันทอ
เอ้ยลูกไผ่มีหอยพญาไทยค่ะ
โอ้
เฮ้
พาลูกไผ่ไปนี่หอยลงไม้ไปน้องเบิ่งกะกะปีนี้คนหลายบ่นี่
บ่หลายปันใด มันบ่หลายปันใด
กะซ้ำนี่กะซ้ำนี่สู่ปีเอ็นลา
บ่แมน
ฮะ
เขาอยู่พุ่นค่ะหนึ่งในสยามคุณแม่อุตสาแถววิชาพุ่นค่ะ
เออมื้อนี้มีหนึ่งในสยามเนาะ
แมนค่ะเฮาก็อย่าเล่นโดน
เอามึงพากูไปเบิ่งอ่าวตาฟางไปนั่งห่าวใจในเปียงจบ
คอยไปปูสาดไว้แล้วจ้า
นี่
ซี่ผืนพุ่นนะค่ะ
สร้างว่าแท้
โอ้จักสิไปปูเห็ดหยัง
ปูแล้วเนาะจะติ
ปูนาห้านเจะของว่าเป็นตี
โอ๊ย พ่อเพื่อนเสียงเมียของนี่เนาะซ้ำกัน ซ้ำกันเลย
ทำกันกับหยัง
อีหยัง
แกงเฮ็ดตีนแฮด
แกงเฮ็ดตีนแหดเป็นยังไง
เบียร์
ว่าแต่ เอามากับเบิ้งสูมือมาสู่เอาไอ้เสียเหลียงๆนี่ก็นอนคักแท้ แล้วเป็นหยังครับเนี่ย
เมา
โอ้เมา
ผัวข่อยเท่านั้น
ผู้ใดล่ะ
ไอ้จัก
จักใด
จักว่าเราเป็นไผแล้ว
อีผากมึงเอ้ยไทยบ้านพ่อบ้านดอนแค้นกระรอกกระเดียมึงก็จำเราบ่ได้เนาะ
ผู้ใด
ไอ้นึก
เนึกได้บ้าง
นึกบ่ออก
โอ้ยขี้ไล่คักขี้ไล่แน่สูกระได
ไม่หยัง
ไอ้บอตัวนั้น
บ่ไหนอยู่นี่
บ่รู้จัก
สุสีโซกันโดนว่าแก้มโอน
โอนหยังคะ
โอนหยัง
โอนวัวสุนั่นน่ะ จะไหนจะแก้มาแม่จะไหนแม่มันคอดอนแค้นก็คือเก่ากูมาแล้วมือนี้มันบอกคือเก่า
เอาคือสิบ่คือเก่า
ทางเขาบ้านดีกว่าเก่า
ตรงนี้ว่าเลยตรงนี้ต้องยกความดีความยอมให้กับอบต
โอ้ยอยากยกให้เพิ่นอยู่ คันเพิ่นเห็นต่อจนว่าสูญหอดแท้เขาบ้านกูสิยกอยู่
มองร้านก๋วยเตี๋ยวเปียกยังว่าเห็ดบันเหนียว
นั่นแหละมองร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละกูตกหลุมเดียวจะว่าหำกูเล่นคือท้อง
มึงต้องลุกใครตัว
ไม่ยัง
โอ้ยกูฉลบลงอย่าไปลงห่วยว่ะ
นั่น
ให้ฉันเว้าน้ำในบาดนี้
วางไหน
ที่ผ่านๆมาเฮาเล่นออมแอมมาขึ้นกับยุซองดาวเนาะคนบักหลายคนเป็นหมื่นค่ะพี่น้องบ่ขึ้นคนหลายหลาย
ค่ะ
คนหลายเหรอเนาะ
มาบ้านดอนแค้นมื้อนี้ล่ะบ่คือทุกๆบ้านที่เฮาไปเล่นผ่านมาเด้
ก็คือจังไหน
คันสู่บ้านปานนี้ว้ายจะเว้าหลายแล้วเนาะเต้ยเต้ยได้แล้วเต้ยได้แล้วแม่นบ่ บ้านดอนแค้นตำบลขอใหญ่เฮานี่บ่มีจังซั่น
ค่ะเพิ่นอยากอีจงอ่างดา
และอีกอย่างหนึ่งที่บ่คือบ้านอื่นๆที่ผ่านมา
จังไหนอีกคะ
เป็นหยัง
ออกมายืนตะโดดว่าท่านได้เงินจากเศร้าอยู่
อยากสิได้จังได เพิ่นให้เฮาจะสอบใหญ่อยู่โรงเรียนผู้เจ้าป่านนี้
เออ
ไม่สิเอาไม่สนะสนายปานนั้นได้ซื้อบัตรก็มาก็50 บาทแล้ว
สุทันได้ซิมอยู่ สุยังบ่ทันได้ซิมอยู่ติ
บ่เป็นหยังมื้อนี้เฮาอาจจะมีแนวร่องถงแล้ว
แล้วรับผมจังไหน
ไม่งั้นหมอลำแฟนเพจกำลังจกถง ให้ว่าให้ก็สร้างการประกาศซื้อป่านนี้นะ
เอาแม่อำพรมาได้บ่ได้ขนมนางเล็ดมาฝากลูกติ
นั่น
โอ้ยถามหาแต่แนวสแตกเนาะ
โอ้กับของหวานผู้เฒ่าเนาะสู
ของหวานผู้เฒ่าเอาไปก็ไม่เห็นเอาไปกินจะเทื่อดอก
เอาไปใส่สัน
ให้เล็กน้อยเกน้อยข้างหลังเบิด
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาต้องเว้าให้นักดนตรีเพิ่นได้ซ้อมไม่แห้งจังหน่อยเด้
ค่ะ
ไม่ยัง
จะสามารถว่าตลกเว้าโดนเด้อเพราะว่ามือกลองเฮามีผู้เดียวต้องให้เกียรติเพิ่นให้เพิ่นได้
เอาบัตรมันเป็นหยัง
ไปเหี่ยวไปหยังนำ
เมื่อก่อนไปหยังมีผู้เดียวเป็นหยัง
เอาเพิ่นก็สิเรียนอยู่เหมือนขึ้นเพิ่นบ่ได้ซ้อมไม่แห้งคือเฮาได้นักดนตรีนั่น
แต่มันมีเมียหลายคนเขายังบ่ปาก
ปักไหน
มามาลูก
แม็กแม็กนั่นแหละภาษาเล่นดนตรีโอ้ยฉันนี่นึงคันไม่อยากใจมาหาหอดนี่เว้ยโดดหอด7 โมง
เด็กหน่อยจะได้สมาหัวจักความเถอะ
เอามาให้พ่อนะ โตขึ้นขอให้หนูเป็นผู้ใหญ่นะคะ
โอ้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือบ่ว่าให้เป็นเจ้าคนนายคน
โอ้ยเดี๋ยวปิดเจ้าคนใหญ่คนโตขึ้นกันใหญ่ทุกคนตัว
ยง
ฮะ
กูหูแล้วไม่ใช่หมอรับไปเห็นบ่ได้จกหาเงินเด้
โจ๊กหาอย่าง
บ่ส่งกระมัมหลักว่าน่ะ
อีห่าฝากสมปลาไปกูเชื่อหนึ่ง
ไปแจ้งไหน
สม
ถ้าจะว่าสมปลาแต่อีนี่ก็ได้
ว่าเป็นสมปลา
เอียง
สูปลา
มันสูเลยติ
นั่นแม่แล้วก็เฮ็ดซุปบะเขือส่งไปให้ลูกให้เต้าขนาดเราบ่ได้ไปแล้วก็ซุปบะเขือไปให้
โอ้สูไปเชียร์กับเป็นยังเอเล่ยุ่งฉี่เก็บทอง
นี่เนาะ
ขอบพระคุณพี่น้องและพี่น้องเด้อบ่แม่นสิมาเล่นดูปานใดหมู่เจ้าก็กัดแขวซื้อบัตรเข้ามานะ
กันแขวจะไหนเต็มใจซื้อบัตร
แจ็คแล้วเห็นไหมไงอันนึงอยู่ข้างหน้านั่น มาอีกแล้วมาอีกแล้วพะนะ ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่เจ้าผู้เดียวนั่นแหละ
เป็นยัง
ลงหน่อยๆเนี่ยเนาะอย่าลงหลายเลยแต่ละมือคีบนั่นกูคาดกดไล่ เมื่อนึกว่าสันว่าต่ำก็14คลิปไม่ใช่นี่
กูว่า
ป้า
หัวคลิปกูว่าหัวรูปภาพอะไรเลย
เออหัวอย่าง
ใจไหนจะไปยืนแข่งแย่งใส่ชุดผีเสื้อยื่นแหม แล้วก็คือผีเสื้อแจ็คเม็ด
คืออย่าง
คือเป็นด่าหน้านี่ไหมเนาะ
โอ้
เป้าเหลือหน่อยกับมาตะนั่น ไม่ใช่หยังกว่าแม่เล่าน่ะเหรอ
ฮะ
ป้า
ไม่
สมาเก่งคักเถ
แม่ก้อมแล้วเก่งคืออย่างนี่
เออ กูสิเมียบ้านไปบอกว่ายายไข่ไทยคลิปอยู่ แม่กูนี่
ดี
เออ เอาบักลาออกมาลูกเป่าถาคำแพงก่อนตะแคงลูกอีเมพระเอกหนุ่มเต่าที่โอน้องเพชรวรินทร์น้องไอธนวัฒน์พระเอกหนุ่มเสียงพิเศษเขตศิลสิทธิ์พระเอกเอ็กตราชินราชน้องไซมอนปกรณ์น้องป๋องเสียงวิหกน้องต้นไผ่ณฤบดินทร์
โอ้
พระเอกเสีย
ยบักฮาลิงกังเลยเราจะได้จะพาน้องลวงลงไปพุ่น
บักลี่โอบ่แม่นบักลิงกัง
นั่นล่ะซื้อแฝงมันบักลิงกัง
ให้ลูกออกมาหยังวันนี้โจมบอกสู้อีแม่เขาฟังดู
บอกสั้นๆเลยค่ะออกมาบอกบุญพี่น้องสุขุสุคนบ้านเฮาค่ะว่าไงคือแพงเงินน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพี่น้องจะได้รวมทำบุญพ่อได้ค่าน้ำค่าไฟพี่น้องค่ะหัวหน้านกพงศกรเพิ่นใจดีเลยค่ะมือนี้เพิ่นจ้างหมอลำเสียงวิหคเป็นเจ้าของห้องเองแล้วก็จ้างเองบ่แม่นว่าเล่นฟรีๆเด้อต้องข่อยได้เงินนะมื้อนี้เด้อขอเสียงปรบมือให้หัวหน้าด้วยค่ะ
จบ จบ
ฮะ
ว่านั่นดอกพัดกูเป็นหัวหน้านกกูเชื่อว่าเอาว่องเจ้าของมาเลย
เอาไปหยัง
กูจะจ้างว่องอื่นมาให้ลูกน้องเบิ้งผู้ได้กู
วงใดกระติดงานเหมิดแล้ว
เอาแจ็คซี่มาเอาตีบก่อนพี่น้องว่าเป็นว่ามือนี้มูเจ้าซื้อบัตรเขาแม่แล้วกันเด็กน้อยลงไปเพลงขึ้นมาเป็นมาสีได้แต่ทับบุญซื่อๆเมื่อนี้นะคะจากบ้านฮักพระเอกทอฟฟี่เอกดนัยนะพี่น้องเด้อจากบ้านฮักพระเอกทอฟฟี่เอกดนัย
ค่ะ
ไม่ยังล่ะ
แจกปลาร้าบองเท่าไหร่ก็ค่ะพระเอกเอกวิรศักดิ์ขา
แค่ขวดกับปุกกับลูก
แจกกระปุก
ร้อยกับ
100 กระปุกนะคะ100กระปุกแจกฟรี100กระปุกค่ะพี่น้องค่ะ
เพชรจะได้ปฏิลาจังจะได้
เอาขึ้นมาให้เฮาเสียลงไปขายต่อนะคะ
แจกแบบไหนสา
เออนี่แจกได้เป็นว่า
แจกไปเลยอีแม่รับปลาร้าบองเกี่ยวบองตอนะ
เอาผู้ใดอยากได้ยกมือขึ้นนะพายอยากซิมพายอยากซิม
กันหมดแล้วกะยาบากันเด้อผู้ใดบ่ได้ก็ได้มีรอยกระปุกจากบ้านฮักพระเอกท็อฟฟี่เอกดานในนะคะแก้วบองตอ
ค่ะ จ้า
เอา
อร่อยทุกคำจ้ำไม่หยุดค่ะพี่น้อง
ผู้ละกระปุกผู้ละกระปุกละหนึ่งขวล้วนต่อกระปุกก็เป็นหนึ่งขวล้วนเอาไปสามกระปุกได้
จ้า แต่ว่าขันมันบ่พอกันกับว่าเป็นหยังค่ะ
เป็นอย่างไร
เปิดกระปุกแล้วแบ่งเคิงกันเอาค่ะ
โอ้ยพระเอกท็อฟฟี่เอ้ยสภาพเหลือตูนผู้เพิ่นมาได้แต่น้าลูกไอ้บาทนี่
โอ้ยเนาะ มันจะกินแต่แก้วบอกสิ
เอาเห็นอีแม่เพิ่นควักมาอยากให้เพิ่นได้สุคน
ค่ะขอบพระคุณนะคะบ้านฮักพระเอกทอฟฟี่นะคะขอให้กลับขึ้นไปเป็นร้อยเท่าพันทวีคิดสิ่งไหนสมคำมุ่งมา่ปรารถนาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดปีตลอดไปกันแล้วกันนะคะเอ้าคือได้ยินว่าหมอลำเสียงวีของเขานี่ตั้งวงอีกวงหนึ่ง
เดี๋ยวให้พี่น้องเงียบลงจังหน่อยก่อนสิบอกไปให้เพิ่นฟัง
จ้างกับว่าเงียบค่ะกันมาได้ของฟรี
ทักไป
บ่ต้องห่วงว่าซุ่มข้างหลังสิบ่ได้
ค่ะ
กูรักมาไว้เพื่อซุ่มข้างหลังแล้วนะคะ
มึงกินเสมอมึงกับพระท่านในเบื่ออยู่ตี
ที่ตาดิสู
ไม่เอา
จะไปไว้ทาไผนั่น
ไว้แผ่ไผ่พี่น้องผู้ใดท่านได้ข้างหลังก็จะกันไปเพื่อนว่าผู้ข้างหน้าเพื่อนได้ผู้รับผูกสองผูกแล้วนะคะ แก้วโอ้แก้ว
แก้ว
อันข้างล่างเพื่อนแจกฟรีเด้ไฟขาย40 บาท
ปกติละ100
เอาไปแจกกัน ข้างนั้นเจ้าไปซื้อนั่นกระปุกละ99 บาทซื้อน้ำข่อย60 บาท
โอ้ยนี่ขายตัดหนาเนาะ แจ่วบองต้อค่ะแจ่วบองหัวหน้านกพงศกรนะคะสะอาดถูกหลักอนามัย
เอาไปฟรีเลยเอาไปฟรีเอาไปฟรี เอาไปฟรี
บัดนี้มีข่าวดีสิมาบอกสู้พี่น้องฟังค่ะพี่น้องบ้านเฮาสิมีหมอลำเพิ่มขึ้นอีกคณะหนึ่งได้บัดนี้
ค่ะ ค่ะ
แม่มึงหมาสิบ่จ้อยติล่ะ
มาจอยจังไหน
เอาหมาเฮาแล้วคนมาเบิ่งซอยหมอลำเนี่ย
เนี่ย ควักไวๆ แม่ข้างนั้นจะควักไว
เออนั่น
อามุเจ้าบ่ฮู้ว่าข่อยขายตีเดียวเดียว โอ้ยของฟรีเลย กินเป็นยุติสูเหรอ
ๆนั่น
โอ้ยเฮียซับสมน้ำหนาข้าญาติกันหลายเอาถุงนั่นละไป
ได้บ่ล่ะลูก
เดี๋ยวเนี่ยคือกวักไปเห็นอย่างแลกเงินตี ฮะเดี๋ยว
สีกปันกันเด้อ สีกปันกัน
ได้บ่ลูกเคลียร์เอาเด้อ
เอาเงินใบลอยอยู่นี่เด้อ
เออ
แล้วแต่สิให้บ่ให้เรื่องของกูนั่น เออแม่หมอรับก็ต้องห่วงแล้วเห็ดนั่นอยู่แล้วล่ะประแดงเล่านั่น
ปีหน้าบ้านเฮาสิมีหมอลำเพิ่มขึ้นอีกคณะหนึ่ง หมอลำอลังการโชว์หรือเสียงวิหกสองสาขาสองนั่นเองมันบ่ล่ะ
ค่ะ
ล่ำสอดแกงคือกันครับพี่น้องราคาตั้งแต่200,000 กว่าบาทเป็นต้นไปเดี๋ยวบอสดูออกมาเพิ่นสิมาเว้าสู่ฟังว่ารายละเอียดเป็นจังไดแน่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็อยากเห็นพระเอกอยู่บัดนี้
มี เอา พระเอกนี่แต่ว่าหลังสงกรานต์พระจังสิรับออดิชั่นจังสิรับกันสมาชิกวงแต่ว่าพระเอกเพิ่นรับไปแล้ว
ที่ เอาพระเอกรับไปแล้ว
เป็นพระเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางโซเชียลเอ้ยขึ้นมาในผู้ใดหูจักหมดเลย
โอ้ยอยากเบิ้งอยากเบิ้งอยากเบิ้ง
เขาบ่เอ้ยชื่อเขาเด้
ตี
ให้พี่น้องเพิ่นได้รุ่น
เอา
เอาปลดโซ่ออกมารถก็ได้ขันว่าสั่น
ก็จะได้โพสต์สู่
เออ
จังแล้วเนาะ
พระเอกจังใดจังจะได้ปลดโซ่
คุณบอก แม่นว่าสองคนนั่น อย่างบัดนี้คือพวกดาวดาวแต่ เดี๋ยวค่ะ
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ว่าหยังบัด
คนสิว่าหลายเขาเบียร์ไว้แห้งแล้ว
โอ้ยเพิ่นเบียร์จะได้คันเพิ่นเบียร์สิได้มาฮอดป่านนี้ติเนาะ
สังเกตว่าคนนั่งอยู่หน้าห้านนะ
สังเกตจังไหน
เดี๋ยวเบื้องหน้ารถ
เป็นหยัง
บ่มีไทยบ้านข้อบ้านดอนแค่นคนได้เลยวะ
อะคือบ่มีไทยบ้านนี่จะคน
ไทยบ้านแต่เขาเบียร์มารับไปยังไงมันจะทั้งคืนได้ว่าเบิ่งเบิ่ง
บาทที่โทษสิเบี้ยเดี๋ยวเป็นหนาสิมีอีกคณะหนึ่งคุณอ่ะ
คณะหนึ่งอำอานหมอลำ
ตั้งสติบ่กันน่ะ
หมอลำอลังการโชว์
เออ
หมอลำเสียงวิหกบ้านพักอยู่บ้านคอไง
ค่ะ
บ้านคอคำตะบนคอไงแต่ว่าหมอลำอลังการโชว์สำนักงานตั้งอยู่ที่บ้าน
ค่ะ บ้านไหน
จักบ่ท่านหาเจ้าได้อยู่หม่องเจ้า
ก็เป็นหมองเดียวกัน
ว่าเป็นทางออกไปบ้านจีบสิ
ตั้งตีกันตายทั้งนั้นกันตั้งน้ำกันแม่
นี่ติพระเอกไหม
นี่ล่ะ
โอ้ยจะว่าพระเอกจอมันคือพระสงฆ์แท้
แฟนสัน
เรารับได้มาถามแล้วเพิ่นกันน่ะล่ะ
ล่ำใดอยุบอกข้าจะสิไปเป็นพระเอกคณะอลังการโชว์
ลำได้ต้องมีปากอยู่ไหม
เอาว่าได้หมายความว่ากับมีปากสุขคนนั่นล่ะหมายถึงว่าเข้าใจทำนองหรือว่า ล่ำสันทัดทำนองอยู่บอกค่ะ
โอ้ยกูรับมวนกนกพงศกรเจ็ดเที่ยวโน่นสิครับ
อาปาดท่านนำมวนกนกพงศกรเจ็ดเทือขึ้นอันใดไว้จงจังสี่สัน
หน้าตากูก็โชว์เขานี่
เอาเฮ็ดจะได้จังสี่สู่เขาหน้าตานั่น
ปิดวงกูเฮ็ดหน้าไหม
เฮ็ดใส่
เกาหลีคือเขาคนละเนาะ
อาปาดมีเพชร11หนาอยู่เกาหลีได้เงินมาแต่ใส่คะ
เนี่ยกูตายได้เงินประกัน
เอา เมียตายเอาเงินประกัน ได้เงินประกันเท่าไหร่
200,000
200,000ประกันยุคกับเมียตีเขาเดี๋ยวนี้
เออขันเมียตายมาเป็นเงินประกันแน่
อยู่นับกันมาจากปีแล้ว
6 ปีแล้ว
เป็นจังไหนเนี่ย
ว่าท่านว่าไอ้จักเทียหอดว่าไข่เงี้ย
ผู้ใดไอผู้ใดไข่
กูไปไข่กูย่านกูตายก่อนมึง
ไม่ได้ให้ถามนะเจ้าค่ะหมอลำอลังการโชว์นี่เขาเจ้าลำทำนองใด
เขาสวนกวาง
ไว้
บ่มีค่ะจังหวัดขอนแก่นนี่แม้แต่ขนาดในสยามนี่ค่ะลำทำนองขอนแก่นทำนองเขาจะกว่าบ่มีค่ะ
มันซ้ำเขาทำนองขอนแก่นมันซ้ำเขาก็เฮ็ดเหมือนแล้วหลายคณะแล้วเขาลำหมอลำทำนองเขาสวนกวางเป็นคณะหนึ่งคณะเดียวในประเทศไทย
มีอยู่ที่ทำนองเขาสวนกวางนะ
มีตัวกูลำได้อยู่
เอาคันล้ำได้ล้ำคือพี่น้องฟังทุกคันล้ำทำนองนี่มวนจังได้พวกก็ต้องจ้างแท้ๆ
เขาสวนกวาง
เขาสวนกวางล้ำเลย
เอาเช่นมา
เดี๋ยวเอ้าเป็นยังคือว่ากำไม่จะสิเห็นอย่างจักสั้น
ญาติคนไปเห็นแหวนกู
ตัวไม่เสียน้ำพระพุทธมนต์ที่สันดอก
เฮ้ยปวดห้วยครับ เมียงบัด
ปิ้งไก่ได้ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ไม่แง่ลอยไม่น้อยแปดสี มีปัญญาสิแตกว่าปิ้งไง
โอ้ยต้องขอสวนกวาง
ปัดเราลงแล้วคือหอนมวนเถอะเนาะ
เอาพอดูจักทำนองพอดูจักการรับการเรียนเสียงพอกะลบมวนตัวนอก ทำนองเขาสวนกวางมาตี พี่
ฮะ ไป
ไปแม่
เอาหัวหน้าคณะท่าน
เอาหัวหน้า
โอ้
หัวหน้าคณะไหนก็เป็นผู้จังสัน
คณะไหน
หัวหน้าคณะร่างการโชว์ เขาเอาคนดีไม่เป็นหัวหน้าเราเขาจะมีบ้านหรือมั้ง
แต่คนดีปะนั้นก็ไม่เอา
ขอบคุณครับ
บริหารงานโดยหัวหน้านกพงศกรหัวหน้านุพานิชพลและผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับค่ะ
ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
ข้างหลังก็จะได้น้ำระบาด
ขอบคุณค่ะ
หัวหน้าผู้หนูก็ได้40 บาทหนึ่ง
โอ้ยมึงจะเป็นนั่นยัง
เอามูสูบอยู่น้ำกูแม่มันอยู่แต่มาแค่ผู้เดียวแม่
เจ้าขึ้นโอ้ยเจ้าขึ้นผิดแล้ว
ขอบคุณพี่ใหญ่นะ
เจ้าเอาอันนั้นไปเจ้าหัวใจว่ามู่ข่อยขาด ขาดเจ้ามือให้โลกนะเจ้า ออกมาเห็นปะนักดนตรีมันขอขึ้นได้พี่ เห็นเท่าไหร่
นักดนตรีอยากได้แต่เงิน
เออ
เอาไปเขาว่าเสียนักกินหรอก
เอ้าถ้าเขาบอกซื้อเรียกกินเขาจะไปซื้อยังไง
เสื้อมากครับ
โอ้ย อีนี่เป็นบ้าจะได้จะมาเขาจะไปซื้อมาสูบปะเนี่ย
มาเห็นว่ามันสูบได้แต่อีปอบมึง
คือว่ามาที่นอนที่แรก
คือว่าจะแตกเรื่องยาบ้ากูจะบอกใครนะกูมาอยู่บ้านข้อดอนแค้น6 ปีกูไม่ยาบ้าจักเม็ดกูจะบอกให้
ปรบมือ
เจ้าก็หัวแจ็คบ้านข้อดอนแค้นมันมียาบ้า
เอากูมาอยู่6 ปีกูย่างหาซื้อกูไม่ไผ่ขายกูจะค้นแล้ว
หาทางมึงเอ้ยเนาะ ตำรวจมาหลายๆจะได้เขาไปจับข้อมึง
ตำรวจไม่จับคันเขาไปก็ได้จับกูดอกยาบ้า
เอ้าถือข้อหาอย่าง
จับให้โลก
เอานี่
เจ้าหน้าที่สหทหารตำรวจขันมารักษางานก็คือรักษางานให้อยู่ได้ไว้ในบริเวณงานอย่าออกไปข้างนอกอย่าไปหลังเวที
น้อง เออ คือบ่ให้เพิ่นไป
กูเรียนเฮโร่อยู่หันไหม
แปะกล้วยหลังกุดท่านบอก
กัน
เอา
เอาไปแล้ว
ไปจับไว้ว่าดิ
เพิ่นฝากมาให้
ไม่ยังอีก
เด็กน้อยฝากมาให้นั่น
รักก็แต่ใจอีกเหรอ
อ้าวหลักใจเขากัดซื้อแม่ผมไม่ฮอดพริกเกลือ
อีหามันไปรับอยู่นครพนม
เป็นจังไหน
ต้นบักม่วงหลายหลายหลังเวที
เป็นหยังบาดนี่
กูเลยรักกิน
เอาละกินละเป็นหยัง
บาปกรรม
เป็นยังไง
บาปแบบไหนคือว่าบาป
ขี้แตกขึ้นบักม่วง
เราไปหาอะไรกินอะไรกินอันนี้อย่าเพิ่นมาให้กินรวดมานี่
เอาไปยังไม่หน้าตาจักสั้นน้องเขาเอาไปคือว่าบักม่วงมัน
แม่นบักม่วงมันนี่เหลือ
บักม่วงมันจังไหน
มันสม
ก็เป็นฟ้าลั่นบ่ดีนี่
ป้ายัง
สมประเทศป้าผ้าล่ะ สมได้แก่ครับ
เชี่ยเขียวแท่น
ไหน มื่อนี้จะลองเพลงพี่น้องฟังเพราะว่าผมกับข้าวผมมีธุระไปต่อ
เอาป้ามิถุราไปใส่ขับไปประซุ่มบอก
กูหุ่นในโลกเขาไว้ให้เขาจริงไม่ยี่ห้ามึง
โอ๊ยไม่ได้ว่าไปประชุม
เพราะว่าเสียงแพ้ก็ดีได้นิดหน่อยสิร้องเพลงให้พี่น้องฟังเป็นขวัญหูสักหนึ่งเพลง
โอ้ย
เมื่อนี้ที่แรกก็ว่าจะร้องสักสี่หาเพลงละมือกลองเพิ่นขอไว้เพิ่นเมื่อย
ล็อก ค่ะ
พอมันมีผู้เดียวแล้วครับเมืองเว้นนั่นเพิ่นก็ตีกลองรถแห่เพิ่นก็เมื่อย
เออ เมื่อยตีกอง
เมื่อยกินเหล้า
แหมมึงเอ้ยเขาตีกอง
เอาก็ธรรมดาขอบคุณพี่น้องบ้านข้อดอนแก่นบัตร50 บาทถือว่าทำบุญกับทางวัดเงินได้จะได้กระสร้างแพงเงินได้ขายบัตรได้จะได้กระสร้าง
เป็นไง
เข้ากรรมการหมด
ว้าว ไว้เบ้าไปทัวร์นะพี่น้องหลายๆคนเลยสิเข้าใจผิด
เนี่ย
จะได้จะมาขึ้นเขากรรมการเพื่อก็ไปเขาวัดตัว
โอ้ยก่อนเขาวัดกับกรรมการเราเป็นผู้นับอีปอบมึง
มันเป็นพวกมันเนาะ
บ่ได้หาค่าใส่ใจยังทั้งสิ้นค่าหมอลำพี่น้องก็บ่ได้ออกหัวหน้านกกับหัวหน้านุเพิ่นจ้าง
จ้างจะไหน
หมอลำใหม่พี่น้องเบิ้งโอ้แล้วก็เก็บเงินเข้าวัด
ค่ะ
จ้างก็คือจ้างเด้อฟรีก็คือฟรีเด้อหัวหน้าเด้
มันก็ตอบย้ำจะมึงนี่
คือแมงสัน
อย่านกูบ่ได้เนาะ พลาดมาเทียนึงมาเด้ พลาดมา
ว่าได้หูยังติเพิ่นเบาอยู่หลังเวที
ทางไหน
งานแต่งกิ่ว
โอ้ยเมื่อยแต่เนาะกูเมื่อยแต่เนาะเสียค่าแป้งกูเองแล้วเนาะ มาอาจารย์นักดนตรีเรียนเพลงอาจารย์เพลงอย่าลองเพลงพี่น้องฟัง
เออ
มึงรู้สิแตกเราอ่ะ แม่กูเบาเล่นนะอีหลีนะขวดโออิซีซื้อได้เนี่ย
เอาของกินโออีซี่
บ่กล้าใส่ขวดเรา
ไอ้อย่างที่เรียกขวดนั่น
บ่กล้าใส่ขวดมันขึ้นมา
เอาไปยังคือบอกกล้าใส่ขวดคุณแม่
ย่านหัวนานแล้ว
อ๋อแมนแหละขั้นเอาเราขึ้นแม่ย่านหัวหน้าหาเงิน
ย่านหัวหน้าอยากนำ
ไป เบ้าไปทั่วได้แต่หัวหน้าเขาบอกกินเราจะเทือ
เดี๋ยวแต่สิอาบตัวแต่ละมืออีหาม แม่อาจารย์นักดนตรีมาจะเพลงได้ไหม ข่าวได้ไหมอุ้ย เก่งซะนะไม่จะพูดเก่งก่อนซะนะกู
ขอเสียงคนมากวนนะเลย เดี๋ยวเอ้า มึงเหลียวบ้างอย่าง
รูปนักร้องยังมาขี่กากแต่ฮะเนี่ย
เอาพระเอกนางเอกผู้ใดร้องเพลงเขาเก่ารูปขึ้นทุกคนมากระถือกละตัว
โอ้ยรูปเขาก็งามอยู่เบิ่งรูปกูเนี่ย
เป็นไหน
อู้จังไรกับจังสันเนาะหาขวม ผู้ใดเป็นผู้ควบคุมจอเนี่ย
อีบ้า
มึงอึดรูปอะไรสิวะ มึงเอารูปปลอมก็ดีไม่ได้หารูปเยอะแยะ
เออ
โอ้โหว่าปล่อยไปอะไร
เอารถรูปซื่อๆดอกเพิ่นว่าโตจริงแต่คิดเป็นตะคีเดียคือได้รูปนั่นแหละ
ปิ้งไก่เด้อ
ว้า ว่าจะเปลี่ยนไก่ยังมาขึ้นแล้วเร็ว
เอา
ขึ้นเพลงตัวเนาะ
ลา นางเอ๋ย สาวผู้ฟัง นอลำอาย ใน หัวใจ บางแน่บ่ คำเออ ลูกบ่รอ พอสำอาย ขอจองไว้ ได้บ่ นาง ลาน้องสาว
จ๋า
ละคันเป็นใจเจ้าบ้านอยากไปนะ โอ้ยเกียงเธอ เออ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  ลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นังฟ้างนอลำอาย ผู้นังฟ้างเออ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  นอลำอายนอลำอายเออเออ เออ
เฮ็ดหยังน่ะ
ลูกพ่อกู
ลูกข้อมาเลยลงไปตาม
สาวคนงามเจ้ามามาทำให้ดอกมีไผ คนที่มาเป็นผู้มากับงานหรือว่าเป็นดาวอยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่าอยากให้ส่งเสียงออกมา เป็นภาษาที่แปลไว้เลย อยู่ เขาเป็นแฟนหรือหมู่อยากก็มีคู่หรือว่า มีคนคอยเฝ้ารอ มองแล้วมองส่งสายตาจงลงพอดก่อนลำพออยากโอดเวทีเมาดำสาวฟังลำคิดอาพอมือโต พูดหาลงเทละน้อหัวใจเป็นสาวไทยกับเธอ เห็นตอนหน้าเวทีไอ้เป็นคน ตึงอยากเฝ้าน้องเอิญดีสาว คน งาม สาวรับมีสูตรของมีแฟนบ่อยครับขอเราไปถามรักความหรือว่าพี่สิทธิ์ขอสมัครเป็นนังเฮียนเพียงเจ้าออดยามเช้าฮักคงอายสิมา ออดยามอายุ อายแฟนให้บอสเอาให้ส่งสิบอกแน่หรือเจ้าบอกแค่เลยบุญลา บ่ ให้ ตามรับไหวว่าหัวใจคำจะตามรับไหวว่ากันน่าจะลืมเดือดสวงอะไรสวงใจสวนแทบเบิดแค่เขาได้ดี อยากโดดเด้ ให้เนื้อเจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอให้ได้กลับขึ้นไปลอยเก้าพันเก้าเด้อ ค่ะแข็งแรงค่ะ
เอาสวดสวดพี่น้อง
แกขอบคุณจ้า ขอบคุณนะจ้าเด้อขอบคุณนะจ้าจ้าเด้อจ้าเด้อ
จ้าดูแท้
จ้าคักจ้าแน่เถอะ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนพี่น้องบ้านพ่อบ้านดอนแค้นสุภูสุคนพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลไม่กำลังใจหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้เมื่อนี้เป็นบุญของพี่น้องบ้านพ่อถือว่าเป็นบุญของหมอลำก็ได้ให้พี่น้องมีความสุขกับการแสดงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรให้พี่น้องชมหมอลำเรื่องต่อก่อนทั้งน้องของกันเสียงวิหกจนตลอดสอดแจ้งอยู่นับกันจนทอด7 โมง 8 โมงทอดเที่ยงก็ได้กันพวกเจ้าวันนี้
เอาเพื่อจะฮอดสวยแท้
ไม่มือมามีงานไปเห็นไหนก็ได้ตัว
มา
ขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังแรงใจสำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ
กำลังแรงใจและเป็นแฟนครับมอบให้กับทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรทุกๆชีวิตนะครับ